เราจะพูดยังไงให้มันดูไม่หยาบ มันหยาบไหม <laughs> มันหยาบไหมใช่ก็ แล้วกันโอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss นะคะ วันนี้เราแต่งตัววาดหรูมาก ไม่เหมือน soundtiss คนเดิมเลยปกติ soundtiss จะแต่งตัวเรียบร้อย <laughs> เราจะมาพูดถึงเรื่องแบบว่าผู้หญิงถึงผู้หญิงก็คือการแปะหน้าอกไม่ว่าจะเป็นเทปหรือว่าเทปกันโป๊หรือว่าจะเป็นที่ดันต่างๆ เป็นเคล็ดลับความสวยของผู้หญิง จะแปะยังไง จะแปะน้องหน้าอกของเรายังไง แล้วก็บางคนเนี่ยมีปัญหาในการหน้าอกเนี่ยหย่อนคล้อย แล้วถ้าสมมติว่าเราแปะแค่แบบว่าบราหรือว่าแปะปิดจุกแค่นั้นน่ะมันจะทำให้ทรงหน้าอกของเราไม่สวย ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ที่จะทำให้หน้าอกของเราสวยมาก เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากก็เลยรู้สึกว่าทำเป็นคลิปเดียวไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับทุกคน เดี๋ยวมา review ให้ดูทีละตัว เราว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆ คนน่าจะชอบเลยอะตัวนี้นะคะชื่อว่า Midori Beauty Breast Lip Tape นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทปที่สำหรับยกกระชับหน้าอก งงสิ เทปยกกระชับหน้าอกเป็นยังไง คือหลายๆคนอาจจะชินกับการใช้บราปีกนก หรือว่าเป็นที่ปิดจุกที่เป็นซิลิโคนแค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้คือเขาไม่ได้มาแค่ปิดจุกทุกคน เขาจะมีสิ่งนี้มาให้เป็นน้องรูปดอกไม้อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบนี้มาให้ ซึ่งใน1กล่องนะคะ ก็จะมีอันนี้มาให้ทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยก็คือใช้แล้วทิ้งเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้หน้าอกของเราดูมีความกระชับ แล้วก็ดูเป็นทรงมากขึ้น งงสิว่าอันนี้มันจะช่วยยกกระชับยังไงเท่าที่ดูข้างหลังนะคะ มันจะมีทั้งหมด 6 step ด้วยกัน เราใช้ตัวนี้ก่อนในการแปะด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บให้เราดึงขึ้นมา หน้าอกที่หย่อนคล้อยของเราเนี่ย มันก็จะถูกกระชับขึ้นด้วยเทปตัวนี้นั่นเองนะคะอ่ะตรงนี้เขาจะเว้นไว้สำหรับให้เราแปะจุกแบบนี้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ 1 กล่องจะอยู่ที่ 169 บาท ก็คือมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ตัวที่2นะคะ อันนี้เราภูมิใจนำเสนอมากก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า
Boob Tape นะคะ เป็น Midori Beauty Boob Tape
มีทั้งหมด 2 สีก็คือมีสีเนื้อกับสีดำนะคะ คือข้อดีของตัวนี้มันสามารถที่จะจัดทรงหน้าอกของเราได้แบบตามใจต้องการ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาความยาว 4 เมตร คือยาวมาก คือคนเราก็คงไม่ต้องพันทีเดียว 4 เมตรนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ ใช้ได้นานแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคา 290 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีรูปภาพของทางมิโดริเขาทำมาให้นะคะ มีทั้งหมด 6 ทรง เดี๋ยวเรา insert ภาพตรงนี้นะ แบบแรกนะคะจะเป็นการติดแค่นี้ทำให้หน้าอกของเรามีความตึงขึ้นมาเหมาะสำหรับการใส่เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าแหวกกลาง หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่อยากจะโชว์ให้แบบหน้าอกของเรามีความตึงกระชับโดยที่โชว์ตรงกลางนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่หน้าอกเนี่ยมีความแบบว่าหย่อนคล้อย ก็คือจะเริ่มจากการแปะตรงนี้แล้วก็ค่อยแปะขึ้นมาอย่างนี้ทำให้แบบว่าหน้าอกของเรามีความแบบยกสูงขึ้นนะคะ ซึ่งรูปที่2เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปแรก แต่ว่าจะเป็นการติดแบบแนวนอนแบบนี้ ก็จะเหมาะกับคนที่มีความแบบอยากแปะนิดเดียวอะไรก็คือแปะแค่นี้พอนะคะมันก็จะช่วยดันขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนแบบที่3นะคะ อันนี้เป็นแบบว่าสำหรับคนที่หน้าอกหย่อนมากๆ แล้วอยากจะแบบว่าทำให้มันแบบ ชึบขึ้นมานะคะ ก็จะพาดไหล่ไปเลย ก็คือพันแล้วก็จะแปะขึ้นไปอย่างนี้ มันก็จะช่วยทำให้หน้าอกของเราเนี่ยกระชับขึ้นไปนะคะ ส่วนแบบที่4นะคะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าหน้าอกน้อยอะไร
ก็แปะใต้หน้าอกแบบนี้เลยค่ะ
มันก็จะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยมีความแบบฮึบขึ้นมา เหมาะสำหรับการใส่เกาะอก หรือว่าการใส่แบบเดรสต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ แบบที่5นะคะ อันนี้คือแบบดันแบบที่สุดในโลกก็คือนอกจากการแปะแบบนี้แล้วนะคะ ก็คืออันนี้จะแปะคล้ายๆกับแบบที่3นะ แต่ว่าเพิ่มการแปะด้านล่างลงไปด้วยก็คือนอกจากทำให้แบบว่ากระชับแล้วยังเพิ่มความดูมตรงกลางทำให้มันแบบพุ่มเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนึกออกไหมส่วนแบบสุดท้ายนะก็จะเป็นรูปแบบที่ทำให้หน้าอกของเรามีความแบบชิดสวยมากขึ้นก็คือการไขว้แบบนี้นั่นเองนะคะก็จะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยมีความชิดขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นนะนี่ก็จะเป็นทั้ง6แบบนะคะที่เราแนะนำทุกคนไปเรากลัวว่าทุกคนจะไม่เชื่อว่ามันทำได้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองทำดูนะคะเราคิดว่าเราควรแปะแบบ ไม่รู้อะคิดว่าน่าจะเป็นแบบ5หรือแบบ6เนี่ยแหละเดี๋ยวลองไปแปะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะมาดูกันว่าหน้าอกของเราจะใหญ่ขึ้นไหม <laughs> ทุกคนเราไปลองมาแล้วเราเป็นหน่วยกล้าตายลองให้ทุกคนแล้วนะคะจะบอกว่า <laughs> ฉันมีหน้าอกแล้วจ้าโดยที่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้ใช้ไปนะคะทุกคนซึ่งสรุปแล้วเนี่ยเราใช้วิธีการพันข้างล่างก่อนนะคะเพื่อทำให้แบบเนื้อหน้าอกของเราเนี่ยมันขึ้นมาจากนั้นนะคะเราก็พันเป็นแบบว่ากากบาทแบบนี้ เพื่อทำให้แบบว่าหน้าอกของเราอ่ะมันชิดกันนะคะก็คือทำ2แบบเลยก็คือพันตรงๆกับพันเฉียงๆนะคะตอนนี้ก็คือจะบอกเลยว่าหน้าอกสวยมากโดยที่เราจะบอกว่าทั้ง2ตัวนี้ทุกคนทั้งตัว Breast Lift Tape กับตัว Boob Tape เนี่ยมันเป็นเทปนึกออกป่ะแล้วเวลาที่เราแกะออกเนี่ยก็ต้องแกะอย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าแกะแรงเนี่ยมันก็อาจจะระคายเคืองกับผิวของเราได้นะคะถ้าใครที่ถอดออกมาแล้วยังมีคราบกาวอะไรเงี้ยให้ใช้ oil มาถูๆนะคะค่อยๆถูมันก็จะค่อยๆออกได้นะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะจ๊ะโอเคอันนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด2ตัวแล้วนะคะยังมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนควรมีก็คือตัวนี้นะคะ Magic Hidden Tape นะคะจะบอกว่าควรมีมากๆใน1กล่องนะคะมีทั้งหมด40ชิ้นราคา199บาทคุ้มนะพูดเลยเพราะว่าเนี่ยก็คือใช้อยู่เหมือนกันนะคะเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันคือบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นเทป2หน้าที่มันเหมือนกับการที่เราใช้ติดกระดาษหรือเปล่าจะบอกว่ามัน texture คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าความบางหรือว่าความเนียนความติดทนเนี่ยมันจะค่อนข้างต่างกันอันนี้จะสามารถใช้กับผ้าได้นะคะเดี๋ยวลองใส่เสื้อ สมมุติว่าเราใส่เสื้อแบบนี้แล้วเราไม่อยากก้มแล้วมันเห็นหน้าอกของเราให้เราใช้แบบนี้นะคะ เราก็ติดไปกับเสื้อของเราก่อนนะคะเขามีกระดาษทั้งหมด2ฝั่งนะคะก็คือเราอาจจะทำการเฉียงอย่างนี้นิดนึงได้เผื่อบางคนแบบทรงหน้าอกไม่อยากติดตรงๆอะไรอาจจะแบบหักมุมให้มันเฉียงเล็กน้อยก็ยังได้นะคะอย่างอันนี้เราก็จะแปะตรงๆไปเลย แปะไปกับเสื้อแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแกะออก เนี่ยทุกคนวิธีการใช้อ่ะเหมือนกับกาวสองหน้าเลย พอแกะออกนะคะ มันก็จะเป็นเทปใสๆแบบนี้ เราก็แค่ติดมันลงไปกับผิวของเรา เวลาที่เราก้มเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยคือบริเวณที่เราแปะลงไป มันจะไม่หลุดออกมา อันนี้คือตรงบริเวณที่เราไม่ได้ติดนะคะ ตรงนี้คือบริเวณที่เราติดเห็นไหมว่า มันจะติดกับผิวของเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่พวกเสื้อเชิ้ตหรือว่าใส่เป็นชุดเดรส เป็นชุดกระโปรงที่มันมีความแบบก้มอะแล้วมันจะเห็นถึงด้านในยิ่งคนที่ไม่มีหน้าอกนะจ๊ะ คนที่มีหน้าอกอะยังมีอกที่แบบว่ารองรับเสื้อนึกออกปะถ้าใครที่ไม่มีหน้าอกอะทุกคนก้มปุ๊บคือเห็นถึงสะดืออะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เทปแบบนี้นะคะ แปะไปกับเสื้อของเราหรือว่าเสื้อผ้าหรือว่าเดรสอะไรต่างๆ ติดเข้ากับผิวของเราเนี่ยมัน safe มากทุกคนมันจะทำให้มันไม่โป๊มันไม่หลุดออกจากผิวของเรานะคะแล้วเนี่ยมันแน่นมากทุกคนดูดิ
Okay.
คือดึงออกก็คือยังติดอยู่กับเสื้อเราก็สามารถที่จะติดเข้าไปใหม่ได้ อ่ะแปะให้ดูเลยเนี่ยอ่ะ เห็นปะ ติดแน่นมากทุกคนแบรนด์นี้เขามีอีก2อย่างซึ่งไม่พูดไม่ได้เพราะว่ามันน่าสนใจมากทุกคนอันแรกจะเป็นเทปยกกระชับต้นคอส่วนอันนี้จะเป็นเทปหน้าเรียวจริงๆไม่เกี่ยวกับคลิปนี้เลยนะแต่ว่าอยากพูดเพราะว่าเนี่ยอยากลองไม่ใช่อะไรคืออยากแกะแล้วลองเลยว่าเฮ้ยมันกระชับจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตัวนี้ชื่อว่า Midori Beauty Perfect Neck Tape นะคะจะเป็นเทปแบบนี้ตัวนี้นะคะยาว3เมตรราคา250 บาทค่ะเราแอบไปดูของทางแบรนด์มาก็คือเขาจะให้แบบว่าคนที่มีอายุหน่อยอะไรเงี้ยแปะเทปตัวเนี้ยลงไปที่หลังคอแปะลงไปที่หลังคอแล้วก็ดึงคอเราให้มันแบบตึงแบบนี้นะคะเลิศ <laughs> คือไม่ต้องไปเย็บหนังคอแล้วก็คือใช้แปะเทปไปเลยนะคะต่อไปอันสุดท้ายนะที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเทปหน้าเรียวจ้า Midori Beauty Face Lift Tape นะคะก็คือไม่ต้องฉีดหน้าแล้วนะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็คือทำให้หน้าเรียวเลยจริงๆตัวนี้จะเห็นคนจีนใช้เยอะมากนะไอแบบการแบบดึงหน้าทำให้หน้าเรียวเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูแต่คือจะบอกว่า <laughs> เราก็มีความหน้าเรียวในระดับหนึ่งแล้วนึกออกปะแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันจะทำให้หน้าเรียวขนาดไหนกันเชียวลักษณะของเขาจะเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้ในนี้นะคะ1กล่อง30ชิ้นราคา189 บาทนะคะตัวนี้เนี่ยไม่ได้แค่ทำให้หน้าเรียวนะแต่ว่าเราสามารถที่จะแบบดึงหางตากระชับแก้มดึงหน้าผากคือได้หมดเลยเพราะว่าเราจะแปะตรงไหนก็ได้ดูสิ ว่ามันจะช่วยจริงๆหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนฝั่งนี้มันมีความแบบฝั่งนี้มันมีความ slope อะเดี๋ยวแกะออกตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะคะเราสามารถที่จะแบบแกะออกมา มันก็จะเนียนไปกับผิวแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเราดึงไปแล้วนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมว่าคิ้วเราก็จะมีความแบบถูกดึงขึ้นไปฝั่งนี้ก็จะตกๆหน่อยอ่ะคุณเนยลองไหม <laughs> ถ้าใครอยากแบบหน้ากระชับอะไรเงี้ยซื้อตัวนี้ได้นะคะรวดโอเคทุกคนนี่ก็เรา review ไปทั้งหมดแล้วสำหรับแบงค์มิโดรินะคะ แกะสดๆเลยก็เราก็ไม่เคยลองมาก่อนเลยเหมือนกันนะเมื่อกี้ก็ลองศึกษาวิธีการใช้แล้วก็ทำให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ ซึ่งเราว่าเฮ้ยโอเคเลยอะไม่ว่าจะเป็นแบบลิฟต์หน้าหรือว่าแบบที่พันหน้าอกต่างๆทำให้หน้าอกสวยอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคเลยนะทุกคน ส่วนใครนะคะที่อยากซื้อเนี่ยมีทั้ง Lazada Shopee Konvy นะคะเดี๋ยวเราแปะชื่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือถ้าใครอยากดูผลิตภัณฑ์หรือว่ารายละเอียดต่างๆ เข้าไปดูกันได้นะคะที่แฟนเพจ Midori Beauty นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ www.modernsoft.co.th นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับการ review แบบนี้มากเพราะว่าไม่เคยลองแล้วก็มาลองสดๆให้ทุกคนดูเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ